สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับอ่ะ
แม่บ่รู้
มื้อนี้อนันต์ทั่วกับพาพ่อแม่เอ้ยน้องมาเบิ่งงัวคือเก่าเหรอพี่น้องเนาะครับ
มันท้องเท่าใดเตือนทับ
นี่ครับมื้อนี้มี งัวโตใหญ่ๆงามๆครับนี่จังซี่นะพี่น้องเนาะ
ทับอีหยังบัดเนี่ย
นี่จะขาวๆก็มีแดงๆก็มีนะครับนี่ อ๋อพี่น้องเห็นแล้วมักตัวใดเด้อครับบาดเนี่ย เบอร์ผมขึ้นไว้ถานะพี่น้องเนาะ นี่ครับ
ฟังนี่ใจเย็น
งัวแม่ลูกก็มีมื้อนี้มีหอดคุ้ยด้วยครับมีหอดคุ้ยดอนครับ เอาพิกัดมื้อนี้บ้านดอนแดงนะครับบ้านดอนแดงตำบลสำโรง
หกเดือนหรือ เจ็ดเดือน ท้องเจ็ดเดือนเนาะหยุดหยุดหยุด
อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นครับนี่
โอ้ยไม่
โอ้พอดีงามเลยครับเนี่ย
เออย่าน
เอาพี่น้องมักแม่ใดโคมใดเด้อครับต่อไปนี้
ย่านว่าตัวนี้
มื้อนี้งัวพอสมปองนะครับเนาะอ่ะ
แม่นั่น
ไปถามพอสมปองกันมื้อนี้เพิ่นสิเปิดราคา น่ารักบ่นะครับเนาะ
อ่า
นี่ครับงัวพ่อปองสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีไร
เออมื้อนี้มีจักโตจักโคจักโคมพ่อปองมื้อนี้
หนึ่งสองสองม่านสามม่านสี่ม่านห้าม่านกับสาวหนึ่ง
หาแม่ม่าน
อ่า กับสาวหนึ่ง
<laughs> หาแม่ม่านกับสาวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีไร
อันหมู่ม่านนี่มีใบส่วนบ่พ่อปอง
มันมีใบตัวอันหรอก
เออมีเป็นบางตัวเนาะ
มีสองตัว
โอ้มีสองตัวนะครับโอ้ตัวนี้เขาทาบัดนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอีไรเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือน
อ่า
เปิดเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้หกสิบเก้า
ไม่ครับท้องเจ็ดเดือนเปิดไว้หกสิบเก้า
แต่ว่าห้อยเป็นโรคล้มสปีอยู่แต่ว่าเศร้าแล้ว
เออมีมีห้อยเป็นเพิ่นเพิ่นผ่านมาแล้วเนาะครับเนาะ
จุดหน่อยๆห้อยไป ผ่านแล้วแต่ว่าหายเบิดแล้ว
สูงหลายไปเลยนอแม่นี่แม่หา
สิบ่ร้อ้ยสี่สิบอยู่บ่สี่สิบบวกอยู่บ่ว่า
สี่ สี่สิบบวกแท้เนาะเอาผมว่า
สี่สิบบวกอยู่หรอก
ไรเลยไรผมนี่มีสี่สิบสี่แม่นี่มีสี่สิบสี่
แต่ว่าสี่สิบบวกวางที่รวด
เออเอาสี่สิบบวกก็ได้ครับ แม่นี่ลูกได้ครับเนี่ยในท้องนี่
ลูกแรก
โอ้ลูกมาลูกแรกเลยบ่
ลูกแรก
โอ้ลูกแรกครับเอาขอบตา มีดำครับขอบหูดำครับขอบหูดำปีเลยพุ่นน่ะ
อะไรอ่ะ
หน้าขาดำ เครื่องเพศโอ้ดำปีเลยพี่น้องเครื่องเพศสามสั้นพุ่นตัวนี้
เออ
นมชัดเจนนะครับนี่งัวสาวเบิ่งนม
ท้องเจ็ดเดือนแล้ว
นมมันเริ่มสางน้ำนมแล้วตัวนี้ไหม
เดี๋ยวอย่า
เบิ่งโค่นหางแว้โค่นหางไงเสียตัวนี้ไหม
ตื่นกล้องเถอะได้เนี่ยเดี๋ยวอีหลายอ่ะ
โค่นหางไงขนาดเลย เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง
ราคาหกสิบเก้า
เบิ่งจิ้มเพิ่นนะครับเพิ่นไม่สามสั้นเบิ่งโค่นหางไง
พร้อม
ฟ้อยหางอูรั่วเลยครับฟ้อยหาง
พร้อมคลอดแล้วตัวเนี่ย
เอาพี่น้องซื้อไปรุ่นเลยตัวนี้พ่อได้ครับทับไป
พอเตี้ยซึ่งละ
โอ้พับแจน้ำบานนี่เตี้ย
หมอวิทย์นั่นละ เออ
ของอันงัวหมอวิทย์นี่เตี้ย
เออเพิ่นซึ่งตัวละพันบาทใหญ่อยู่เขาบุกบ่อยแล้ว
ตัวใหญ่เด้ของเขาหมอวิทย์เนาะ บามันใหญ่เด้ เอาราคาหกสิบเก้านะพอปองกันบอกก่อน
ราคาหกสิบเก้า
หกหมื่นเก้าพันครับแม่นี่ลำโตโค้งสร้างดี
สีดิ
ลำโตเงาสีดีบ่มีตำหนิ มีตำหนิแต่ห้อยเพิ่นเป็นลำปีเท่านั้นล่ะพี่น้อง
อ่า
นาโหนกนู่นครับประเภทมักนู่นนู่นตุ้นตุ้นสดๆครับนี่แม่นเลยนี่
อ่าเดี๋ยวอีหลายอ่ะ
โอ้โหเบิ่งนมเด้อครับพี่น้องนมงัวสาวนี่ชัดเจนครับแม่นี่เบิ่งงามบ่งามบ่เอาพี่น้องพุ่นละ โคนหางไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผม พอบอกว่าร้อยสี่สิบขึ้นก็ร้อยสี่สิบขึ้นคือเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
ผมก็ว่าร้อยสี่สิบสามเพิ่นละเดี๋ยวนี้สี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบบวกเลยละมันค่อยมา
เอาตัวแรกเด้อครับผมพอปองมาทักมาได้เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวหกสิบเก้า
หรืออยากมาเบิ่งเอาตัวจริงมามามาได้ครับลำตัวยาวเพิ่นนี่โค้งสร้างดี
เอายางไปเลยมายางอ่ะ
อืมเอาปล่อยไปเลยครับบัดนี้
ยาง เออ
ไม่ ครับ เอาตัวที่สองตัวไหนพ่อปอง
เอาตัวนี้เลยตัวนอนอยู่น้ำกันเนี่ยนะ
ตัวไหน โอ้ตัวอยู่ใกล้กันเนี่ย
เออตัวนี้ก็มัน
เอาตัวนี้ตัวนี้ปล่อยไปแล้วเนาะ
ที่หาเดือนกันละ
รอทรง อ่ะตัวนี้รอทรงนะครับนี่ตัวรอทรง
ตัวนั้นล้อทรง
มีตัวขาวใหญ่ด้วยครับบัดนี้สูงบัดนี้พ่อนี่
เอาอีขาวโบดเนี่ย
ผู้มักขาวด้วยครับผู้กผู้มักงัวบดบดเบ็ดเบ็ดนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ ไม่ขาวนวล หุ้ยจากหน่อย หน้าดำ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่พ่อปองเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหกพัน
ท้องหาเดือน
ท้องห้าเดือน ทับพ่อใดเนาะ
ครับพอว่านกันหมอวิทย์กันละ
ตัวนี้ก็ทับโค้มบ้าน พ่อด้วยกันกับแม่ตัวหันเนาะพ่อปองเนาะ
เออพอเดียวกัน
พ่อหมอวิทย์ตี
ง่วงหมอวิทย์เบิดละแถวนี้มีแต่ง่วงหมอวิทย์ละอย่าอย่า
โอ้ใครมันง่วงหมอวิทย์ก็ใหญ่อีหลีเหลียวร้อยเจ็ดสิบกว่าเนาะง่วงหมอวิทย์เนาะ
ไงนี่
เอาแข้งขาครับบัดนี้แม่ยังๆสี่ผ้าเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ
ห้าหมื่นหกพัน
ตัวนี้ห้องไว้ห้าหมื่นหกพัน
เออ
มันสีขาว
ห้าเดือนแล้วนี่เอาบดบด
ท้องห้าเดือนเครื่องเพศครับอม
เออนะ
นมชัดเจนพาลูกมาจากตัวเราพ่อปอง
ตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สามในท้องครับตัวนี้ตัวที่สามในท้องสูงมีร้อยเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสี่สิบบวก
สี่สิบขึ้น มีร้อยสี่สิบบวกครับแต่บวกแน่นอนครับจะสิบวกเป็นหลายปันใดครับ อาจจะฮอดร้อยสี่สิบสี่แม่นี่เนาะ
ที่ที่บวกวางที่รวด
อืมสี่สิบบวก
มันก็ไม่มีปัญหา
อ้างดีครับตัวนี้อ้างเลิกตัวนี้พุ่งโพนดีแหละพี่น้องมาท่าว่า
เออ อ่า
งัวโพนดีเนาะ ถ้ามันเห็นเป็นสีขาวๆสิ
ห้าหมื่นหกพัน
ขาวๆออกมุมๆเป็นไงครับอันพี่น้องบางท่านบางคนบางเจ้านี่มักได้แบบนี้
อ่า
นี่โอ้ผมมักจะอ้างมันละทอง รัวอ้างดีลึงเง้าอาดหลาดครับเล็บสภาพเล็บนี่
มันมุ่งไปถ่ายมันมุ่งไป สบายมันเล่น
ดีหมด สุดเล็บด้วยครับ ฝ้อยหางใส่ได้ก็หางใหญ่พามควร โอ้หลังตรงดีนอกตั้งโจโก้ครับมามันมาหลายเติบแม่นี่เนาะ เปิดไปอยู่ที่ห้าหมื่นเก้านะพ่อปอง
ห้าหมื่นหก
โอ้ห้าหมื่นหกครับนี่ห้าหมื่นหกนี่พี่น้องยังต่อได้อยู่เด้ ต่อได้ส่งพร้อมอีกต่างหากครับ อ่ะพี่น้องทนจะทักมาบัดนี้สิพาเบิ่งตัวต่อไปนะพี่น้องเนาะ อ่าครับมาเบิ่งประเภท
ลูก ลูกลูกมันลูกมัน
แม่ลูกนะครับ แม่โบดนี่ครับงัวโบดให้ลูกแบบนี้ล่ะ อันนี้ลูกสาวเพิ่นนี่ครับนี่ ครับสวัสดีครับเอาน้องเนยเนาะ เอาน้องเนยสิมาหัดขายงัวเพิ่นนะ <laughs>
ราคาสี่หมื่นสามน่ะ
ตัวนี้บ่
เออ
โอ้สี่หมื่นสาม
เป็นแม่บอกได้เลยน่ะ
ประเภทหนังหนาซาดีครับแม่นี่บ่สิเป็นแข้งขาบ่สิเป็นลึงเล็บสภาพดี
เนื้อหนังดีเบิด
สี่หมื่นกว่าโอ้ประเภทสีนี่มาเลยครับมาเลยสีนี่ ผู้ใดที่มักสีแดงๆนี่ครับบ่พลาดเข้าบ่ใส่
เสร็จ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่หลายอ่ะ
แม่นี่เป็นลูกตัวนี้ด้วยครับนี่ ตัวนี้แม่เพิ่นก็ ติดบทมา พอสมควร ลูกใดเพิ่นครับแม่ตัวนี้
สอง
ลูกตัวที่สองท่านทับไปแม่นี่
แม่นั่นท้องแล้วแต่ว่าเปิดแยกนะเมื่อเนี่ย
ตัวเนี้ย โอ้มือนี้สิขายแยกเลย
เออตัวนี้ลูกสี่สาม
ลูกสี่หมื่นสาม
อ่า
แม่เพิ่นเด้
แม่หายสอง
แม่หาสิบสองอ่ะพี่น้องมักแม่เอาแม่ครับ
เออลูกไป
ทับพ่อได้ไหมครับนี่
ถ้าพองัวหมอวิทย์ล่ะ
โอ้พับทับหัวหมอวิทย์คือกันโอ้ตัวนี้
นี่กับนี่กับลูกงัวหมอวิทย์เด้นี่
ตัวเนี้ย
เออ
โอ้แสดงว่าลูกแสดงว่าเล่าดีเติบไปเนาะหมอวิทย์เนาะ
งัว แปดเก้าเดือนละเนี่ย
ตัวนี้อยู่ประมาณแปดเก้าเดือน
สี่หมื่นสามลูกมันน่ะ
สี่หมื่นสามตัวนี้หาหมื่นสอง
อ่า
อ๋อพี่น้องมักแม่เอาแม่มักลูกเอาลูก
แม่ท้องห้าเดือน
แม่ท้องหาเดือนแล้วนะครับนี่นี่แหละครับซื้องัวก็ต้องเห็นลูกแบบนี้แหละมันคักเราเดี๋ยวนี้
เทศเทศ
ซื้อแม่เห็นลูกนี่ถือว่าสุดยอดเด้อครับเด้อ
เรื่องน้ำ
นี่ นี่พาเบิงเบิงมุมกว้างๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะนี่ครับท้องหาเดือนได้ไหมนี่
ยกขึ้นนั่นละ
มาเลยนี่ครับการทรงลูกดีบุดีมาเบิงเอาครับนี่ งัวหมอวิทย์ในท้องกับของหมอวิทย์ที่กันเนาะ
อ่า
หมอวัดนี่หมอวิทย์นี่เพิ่นมีงัวพ่อพันธุ์อยู่สองสามตัวนะครับ บ่ว่าตัวใดเนาะนี่
ลูกเขาบอกบอยนี่ละ
แต่ว่าใหญ่อีหลี ของเพิ่นเห็นแล้วเหรอเห็น
ลูกลูกมันก็เป็นแต่ไงคะ
เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นจูงไปสนามอยู่
อ่า
โอ้ใหญ่ๆว่าเพิ่นใหญ่ครับ
เทสเทสไว้ยกเข้าขึ้น
อ่าพี่น้องนี่ มักแม่เอาแม่มักลูกก็ลูกเนาะ
เปิดแยกให้พร้อมเลย
เบิดแยกไปเลยโอ้ติด
ยกเข้าขึ้นละ
ติดโบสมางามครับลูกเพิ่น ลำโตดีสีนี่ไม่ต้องห่วงครับสีจัดเลย
อ่า
ประเภทแดงแสบตาเลยพี่น้องนี่
ไม่มึงตีวะแม่บอกได้เลยล่ะ
ท่านใดที่อยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ข้อแม่ไข่ครับอนาคตกวงอนาคตไก่ครับแม่นี่แม่แดงครับเอาพอเลือดนอกใส่ครับพี่ครับลูกออกมาโอ้คักขนาดละครับนี่แม่นี่เนาะ
เซตไว้เซตไว้
เลยเสียแม่มั่น
เอาเซตไว้
หาเดือนก็ได้
เออ ไอ้นั่นหาหมื่นสองท้ายเบิ้ง
บัดนี้
ทำนองเนยน่ะ
เบิ้งเล็บทั้งแม่ทั้งลูกดีหมดนะครับตามพอเบิ้งนี่นม ลึงอ่ะดีหมดครับแม่นี่ ทั้งแม่ทั้งลูก แต่ว่าลูกเพิ่นนี่อนาคตดี สีแดงคักสีแดงเนาะลูกเนาะบ่มีฟิวเลยว่ะ
โอ้ยผิวงามครับ
แม่นี่ก็ส่งลูกแดงคักเนาะเก็บลูกเก็บ
ตรงเลย ท้องหาเดือนเลย
แสดงว่าแม่นี่นี่เก็บเม็ดสีลูกดีขนาดเลย
เก็บเม็ดสีลูกดี
อืม ท้องหาเดือนถัดไปรุ่นเอาได้พี่น้องในท้องนี่
ให้ลูกตาแม่ได้ตัวก้อนกับแม่ได้เขาว่า
ใครแม่นได้เป็นตัวแม่คือจะคักเนาะในท้องเนาะ
ตัวแม่ตัวก้อนกับแม่เขาว่า
ตัวก้อนตัวนี้กับแม่
เออ
ป๊า
ตัวนี้ที่แม่บ่ได้ท้องเนี่ย
ด แสดงว่างัวตัวนี้ ให้ลูกตั้งงัวแม่เหมือนตัวขันอืมเป็นตาเล่นอยู่ต่อร่องตัวนี้นะพี่น้องเนาะ เอาครับราคานี่แยกให้พร้อมต่อได้อีกครับส่งให้พร้อมเรียบร้อยเด้อครับเด้อ อ่ะพี่น้องไปไปเบิ่งคมต่อไปเด้อเนาะครับเนาะ
ไป เบิ่งมัน ไปพุ่นละพุ่น
เอาครับมาเบิ่งตัวต่อมาเด้อครับวันนี้จูงคนละฟังเลยสองตัวซ้ำกันเลยครับขั้วแม่สาวครับนี่ โอ้มีลำตัวงามๆครับนี่ ตัวนี้ก็งามสีนวล
ให้เพื่อนเว้าก่อน
ตัวนั้นก็ขาวงามโอ้หนาหนังหนาดีครับโอ้สองตัวนี่งามเป็นตาเหรียญทั้งสองตัวครับ ราคาเปิดไปเท่าไหร่น้องเนย
แม่ละสามสิบหกจ้ะ
โอ้ แม่ละสามหมื่นหกพัน
จ้ะ
<coughs>
งัวคอกเดียวกันเด้อจ้ะ
สองตัวนี่อืมว่าข้อเดียวกันใบทับกันมีด้วยครับนี่
แม่นจ้ะ
ผมว่าแม่นสาวเพิ่นทับไปแล้วด้วยครับนี่ พาพามาตัวละรอบดิเอาสิผ้าเบิ้งไว้ทับนะครับเนาะ นี่ครับเบิ้งตัวนี้ก็เนาะนี่ เบิ้งตัวเหลืองๆไอ้ตัวนวลๆก่อนเนาะโอ้ก็หางใหญ่ตัวนี้แม่ ก็หางใหญ่ฝ้อยหางสวย เพิ่นทับพอพอไหนเนาะโอลี่ไลโน่พอนะ ไม่ผมจะเห็นนี่ครับไลโน่มาจะใส่น้อยเนาะ
ไหนลูกมีทั้งงามเลยดูทั้งหลังมัน
ขนาดว่าเคยเล่น
แม่นบ่
ทั้งหลังนี่
นำแต่เนี่ย
<coughs> ทั้งหลังเพี่ย
มาแต่เนี่ย
วันนี้บลูกเพิ่นนะ
บ่เคยเล่นนั่งลึงเดี๋ยวน้องเนย
แม่น
ไลโน่
บ่เคยเล่นนั่งลึงเลยเห็นบ่
แม่น
<coughs> พ่อเพิ่นบ่แดงปานใดเด้เนาะ ตามเบิ่งพ่อเนี่ย สิบ่แดงคักปานใดเด้พี่น้องสิเป็นมุมๆนะนี่ไลโน่ผมกำลังเห็นนี่ล่ะ อันใจลูกแดงจัดพะนะไม่ใจลูกแดงจัด ลำโตยาว ขาหลังตรงโอ้แม่นของเขาดีตัวละ โอ้ ทับเรื่องเลยพี่น้องนี่มาเบิ่งมือทับครับผมกับหัวจะเห็นเนาะ มือทับไปวันที่ครั้งที่หนึ่งนี่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบหกสี่ เดือนหกเดือนสิบสองครับ ยี่สิบเจ็ดกับเดือน ก็กลัว เนาะพี่น้องเนาะ
ได้แม่ละโลก
อืมมือกำหนดคลอดไว้วันที่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดปีหก ปี
หยดหยดหยด
หกห้าครับวันที่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดปีหกห้าเลยครับกำหนดคลอดแม่นี่เนาะ นี่งัวก็อยู่ใกล้กันนี่นะครับ
งัวคอกเดียวกัน
งัวคอกด้วยกันอยู่รอบๆแถวนี้แหละเนาะงัวกับแถวแถวนี่แหละครับบ้านไผ่
งัวบันบัวแดง
นี่ครับขอนแก่นนี่แหละแม่งัวปอแดงขอนแก่นนี่ครับนี่โอ้ครับพี่น้อง เป็นตาเหลนตาร่องเด้อราคาสมีเนาะ บัดนี้เบิ่งแม่นี่ก่อนนะครับเนาะ นี่เอาครับเอาใบนี้ไว้เนี่ย ทับพอด้วยกันเล่นบ่
พอเดียวกัน
โอ้ทับพอด้วยกันเลยของนี่
ลาปล่อยแม่นั่น
แม่นี่ทับไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนแปดปีหกสี่ กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบห้า เดือนห้าปีหกห้าครับอืมนี่ครับทับเจ้านี่ไว้คือกันนะครับ สองแม่เนี่ยครับ ทับ ไล่เลี่ยกัน บัดนี้ผมจะพาเบิ่งแต่ละตัวนะครับ มันมันเป็นตาอัน จูงกันเบิ่งได้บ่
หยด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 
วางโลดวางโลดน้อยน้อยวางเลยเออสิย่างเบิ่งเอา นี่ครับมันมาน้ำกัน ขั้นตัวหนึ่งปล่อยนี่ก็ปล่อยน้ำกันครับนี่นี่นี่โอ้ ขั้นแม่นสมัยอันเทียมเกียนเนาะพี่น้องเนาะ
ย่างคู่กันดีคัก
สมัยอันเทียมเกียนไหม พอดีเลยนี่ไหม เอาไปห่างเกียนเลยเด้ครับนี่
ใกล้จะออกแล้วบ้านขายบ้านขาย
โอ้ตัวนี้ใกล้สิออกบอท่านขายครับตัวนี้เพิ่นอยากเบิ่งลูกมัน นี่ครับเพิ่นอยากเบิ่งลูกนี่นี่นี่เพิ่นอยากเบิ่งลูก บ่ขาย
เอาบักเผือก
เอาสองแม่นี่นะครับนี่ทับผมว่าผ่านแล้วล่ะรอบแล้วลั่นเดือนแล้วนี่
บักเผือกเด้ บักเผือกขายบ่
นี่ครับบ่ได้ผูกเชือกได้ปล่อยให้มันกินธรรมชาติเลย สองตัวนี่
บักเผือกมันหูอยู่ดอก
โอ้ลำตัวดีทั้งสองตัวบ่ว่าจะเป็นเล็บด้วยครับเป็นเล็บเป็นกกหาง
บักเผือกมันหูอยู่
ใจตีละ
เป็นฝ้อยหางความสูงนี่ร้อยสามสิบนี่น้อยพี่น้อง
เดี๋ยวแม่ บ่เป็นอยู่ดอก <laughs> บ่
กกหางใหญ่ซ้ำกันปานฟ้าแฝดว่าแต่ว่าสีตัวหนึ่งขาวนวลตัวหนึ่งหัน ขาวจุนพูนตัวนี้นวลครับนี่ กกหางใหญ่ทั้งสองตัวครับนี่ขันเหยียบตัวหนึ่งไว้ก็อยู่น้ำกันหมดนี่ ขั้นปล่อยมันก็ย่างน้ำกันเลยไหมพี่น้องนี่ นี่ครับสูงมีร้อยสามสิบน้อยๆนี่ครับสามสิบเอ็ดนี่แหละประมาณนี้ผมว่า แข้งขาดีด้วยครับนี่แข้งขาดี โอ้แม่นี่พวยได้ไปด้วยครับสองแม่นี่เอาเป็นคู่รถครับเอาเป็นแพ็คเลยครับนี่ ไปเลี้ยงช่วงลงหน้านี่ ม่านไงเติบด้วยครับช่วงลงหน้านี่ ช่วงลงหน้าปีหน้านี่ห่วยออกแล้ว ช่วงลงหน้าปีหน้าบ่มีหมองเลี้ยงขายตัวครับลูกออกแล้วเนี่ย <laughs> นี่นี่ครับโอ้เขาทาเขาทา ตัวนวลก็งามครับตัวขาวนี่ก็งาม โอ้สองตัวนี่ไง นี่ครูมาอยู่น้ำกันเลยครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งคักเด้อครับเด้อเบิ่งคักเด้อพี่น้องสามเท่าไรก่อนน้องเนย
สามสิบหกจ้ะ
ตัวละสามสิบหกอืมอ่ะพี่น้อง ผมทายเบิ่งแล้วโดนผมพอมันงามนะเป็นตาอยากได้นะ แน่นดีหนาดีสองแม่นี่ เนื้อหนังมังสาดีทั้งสองแม่เด้อครับเด้อ เอาไปพาไปเบิ่งโตต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ โตต่อมาคุยดอนเนี่ยบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งคุยดอนครับ โอ้บักดอนรูปรอแท้ตัวนี้แม่งวดก่อนถ่ายไปเลยคลิปหนึ่งนะครับผู้ที่มาคุยเนาะครับ
มามา
อาจสิบ่พออ่ะมาเบิ่งคลิปนี้อีกครับถ่ายให้เบิ่งอีก ตัวนี้ราคาเปิดไว้ไทยน้องเนย
ห้าหมื่นหกจ้า
ห้าหมื่นหกพัน สูงก็สิอยู่ประมาณ นี่นะครับร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสองโอ้หลังไงครับตัวนี้
อุ้ย
เบิ่งกัน ดากเต็มมือกึกเลยนะ ดากเต็มมือกึกครับตัวนี้ เป็นคุ้ยดอนปีกุกกัวได้พอป๋องละวาเนี่ยโอ้เขาใหญ่ครับขา เขาโค่นเขาใหญ่กระโหลกใหญ่ครับ พ่อดีเติบอยู่
ลูกว่าหมอวินจ้ะ
ตัวนี้ โอ้ลูกว่าลูกคุ้ยหมอวิทย์
แม่นจ้ะลูกว่า
โอ้เอามาตอนนั้นหมอวิทย์หมด หมอวิทย์นี่พี่น้องหลายครั้งหลายคนว่าหมอวิทย์อยู่ไสหมอวิทย์อยู่นี่ครับอยู่ไอ้น้องสองห้องนี่ละ เพิ่นมีคุ้ยพอพันธุ์ แล้วก็งัวแม่พอพันธุ์ตัวบักไง เอาครับพี่น้องมัก สามสิบเท่ากันหน่อยห้าสิบ
ห้าสิบหกจ้ะ
ห้าสิบหกโอ้ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้อง ตลาดนัดเมืองพ้นนะครับบันซาดครับวันที่สี่เด้อครับเด้อ พี่น้องนายห้อยอยากได้ค้าขายงัวแถวนี้แหละครับ สิมาตลาดนัดบ่สิเป็นนายห้อยงัวนายห้อยควายนะครับวันที่สี่ครับ ตลาดบ้านซาดเมืองพลเด้อครับเด้อเอาเตรียมงัวเตรียมเงินเตรียมควาย เตรียมรถเตรียมลาเด้อพี่น้องเด้ออ่าวันที่สี่ครับประกาศบอกกันแน่นอนพี่น้องเนาะ อันนี้ผมก็ฮู้จากเพิ่นมาคือกันนะครับเด้อ แน่นอนล่ะวันที่สี่โอ้งามครับตัวนี้พอพัน อ่าครับเปิดไปอยู่ราคาที่บอกไว้แล้วครับอยากเห็นตัวจริงมากเนาะมาพ่อปองครับ มันนี่มีง่วงงามเลยของพ่อปองคุ้ยตัวนี้ก็งามครับเอาน้องเนยสุดท้ายท้ายสุดมีหยังบอกกับพี่น้องบ่เนี่ยน้องเนยอ่ะ น้องเนยหัดกำลังเตรียมหัดอันขายง่วงด้วยครับเนี่ย
จ้ามักก็มาเบิ่งอยู่คอกได้เด้อจ้าเด้อ
เออ เบิ่งอยู่ของใดเนาะ
จ้า
ขั้นไปสนามกับสิพ่อกันอยู่สนามเนาะ
จ้าแม่นจ้า
<laughs> พ่อน้องเนยอยู่สนาม เอาครับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้อนันต์ออนทัวร์น้ำในด้วยพี่น้องเด้อขยะเด็กงัวเด็กงามๆก็มาเบิ่งทางน้ำพอปองนี่ก็ได้เนาะครับเนาะ พอกันชิปหน้าชิปไหมนะครับพี่น้องทุกท่านทุกคนขอให้เรารอสวยๆเรื่อยๆขึ้นเสมอนะพี่น้องเนาะ ปองชิปหน้าใช่ไหมครับมื้อนี้ผม
สวัสดีจ้า
อนันต์ทั่วน้องเนยพบสมปองสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า